แล้ว
สวัสดีครับอ่ามื้อนี้จะพาเช็ครถเบื้องต้นนะครับ อ่าเวลาเราสิออกไปต่างจังหวัดหรือว่าช่วงนี้โควิด เราบ่ได้ใช้รถเนาะ เราสิมามาเช็คของเหลวครับก็สิมีพวกอ่ะนี่ละ พวกหม้อน้ำน้ำมันเครื่อง พวกน้ำมัน power นะครับแล้วก็ไอ้พวกนี่แหละ อ่ากรองอากาศ น้ำมันเบรกของเหลวนะครับ ก็ เบิ่งกันเลยเนาะ อันนี้คือเฮ็ดยามอ่าตอนที่เครื่องเย็นเนาะคือคือว่าเช็ค น้ำมันเครื่อง ว่ามันสิขาดบ่ จากที่เราการใช้งานของเราเนาะครับ นี่ครับมันจะมีขีดอยู่ครับ มีขีดให้ได้ประมาณขีดที่สองเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าเป็นหยังอันนี้คือเครื่องบ่ขาดเนาะ ถ้ามันขาดก็เติม น้ำมันก็จะมีน้ำมันพวกกึ่งสังเคราะห์กับน้ำมันพวกสังเคราะห์นะครับ แล้วก็หม้อน้ำ นี่คือหม้อน้ำครับซอยอ่า บ่ให้เครื่องมันร้อนหลาย <coughs> ถ้ามันขาดขาดก็ต้องเติม อ่ามาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ อันนี้คืออ่าตอนมันเย็นอันนี้คือ มันมันเหมือนน้ำมันขาดเดี๋ยวเราสิเติมเติมเราก็เติมได้แบบน้ำ น้ำน้ำเปล่านี่แหละครับแต่ว่าอย่าเอาน้ำน้ำฝน น้ำฝนนี่มันสิ มันเป็นกรดกรดอ่อนๆน่ะนะครับ เราก็เติมน้ำเปล่ามันมีกันอยู่เราก็เติมพอดี เราก็ต้องเติมหลายเวลารถแล่นมัน มันสิรถมันสิร้อนจัดมันสิมีจุดเดือดของมันครับ จุดเดือดมันก็สิออกมาเป็นเป็นบ่อพัก บ่ให้น้ำมันร้อนหลายรถก็สิบ่อั่น บ่พังง่ายนะเอาอาศัยว่าเอาน้ำน้ำแล่นรอ แล้วก็มีหม้อน้ำ ถ้าแบตแบตนี่ก็สำคัญนี่ครับเนี่ยอันนี้ถ้าน้ำกลั่นถ้าน้ำกลั่นขาดหรือว่า อ่า มันสิเฮ็ดให้รถเราสตาร์ทบ่ติดหรือว่าเสื่อมสภาพ น้ำกลั่นต้องเบิ่งไว้ตลอดว่ามันขาดหรือว่ามันบ่ขาด ในกรณีนี้ก็โอเคอยู่อันนี้ผมเติมไว้แล้วล่ะ เติมไว้แล้วก็เช็คเช็คทุกช่องแหละครับเช็คแล้วก็ปิดดีๆอันนี้คือกรองอากาศนี่ก็เป่านำ ว่างๆก็เป่าไปร้านซ่อมก็ได้เขาเจ้าเป่าให้บอกว่าเป่ากรองอากาศให้แหน่นะครับมัน รถมันแล่นบ่ค่อยดี อ่าเครื่องนี่ก็เซ็ตได้เด้อครับเครื่องนี่ทำความสะอาดได้ พวกอันนี้ก็ไอ้ อุปกรณ์อะไรที่เราเฮ็ดเฮ็ดเองได้ช่วงนี้แหละช่วงโควิดนี่แหละเราสามารถอั่น มีเวลาเราก็เช็คเช็คลมเช็คไฟ เช็คน้ำเช็คบัวหม้อน้ำ แล้วก็เดี๋ยวสิพาสิพาสตาร์ทเครื่องเบิ่งเนาะว่า สิเป็นจั่งใดเดี๋ยว เราสตาร์ทเครื่องเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดมันบ่ได้สตาร์ทโดนก็สิมีผลเดะ อ่า นี่ครับ อืม
รอเดี๋ยวนะครับ
อันนี้คือรถพร้อม คือรถพร้อมใช้งานนะครับเด้อ เบิ่งมันขาดเท่ากับเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวอันนี้มันมันขาดอยู่แล้วต้องเติมน้ำเพิ่มอีก ที่พักนี่ น้ำกับน้ำนี่ละน้ำธรรมดาเนี่ยละ ตำรวจขาวๆนี่คืออย่างเด้อนี่เด้อ แล้วก็ปิดฟ้าไว้คือเก่า
ขาดแล้ว
อันนี้จะเป็นรถรถเก่าแน่เขาอะมันดูแลรักษาแน่เด้อครับเด้อ ตัวนี้นะรถหลายหลายสิบปีหลายยี่สิบปีแล้วล่ะ เออคือทุกส่วนนี่สำคัญหมด พวกน้ำมัน power น้ำมันเบรกน้ำมันอ่า น้ำมันเบรกน้ำมันพวงมาลัย เฟืองท้ายทุกอย่างครับ ที่สามารถให้รถขับเคลื่อนไปได้เนี่ยเราต้องแบบ อ่าเช็คอยู่ตลอดเวลา ให้มันเช็คมันตรวจสอบเพราะว่าเฮามันรถเก่ามันแม่นรถใหม่อ้าว คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำซ้ำนี้เนาะครับเนาะเอาพ่อแบบเบื้องต้นพ่อไปต่างวัดได้เพราะว่า เฮาเฮาบ่แม่นมืออาชีพนะแต่ว่าเฮาก็สามารถเช็คได้เบื้องต้น เนาะเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวมีอันใดสิมา บอกอีกเทื่อนึงสวัสดีครับ กดหยุด